ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ วันนี้ที่บ้านสามบุญช่วงบ่ายนะคะ <coughs> ก็จะประมาณนี้ค่ะ มาดูสิคะว่าบุญส่งเป็นอะไรเนาะวันนี้นะคะ เป็นอะไรเนาะ ใครกวนก็ไม่ตื่น ดูสิคะ เอ้ย เพื่อนๆพากันตื่นเนี่ยค่ะ เวลาน้อยนะคะ ไปถ่ายคลิปเด็กๆอย่างนี้นะคะ กำลังนอนอยู่ดีๆก็จะลุกขึ้นมาใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ บุญส่งเป็นอะไรเนาะลูกเนาะ นอนหลับปุ๋ยเลย ดูสิคะ เดินมากวน แต่ละตัวนี้ก็เดินมากวนบุญส่งนะคะ ดูค่ะ บุญหนุนก็นั่งเฝ้าเลย บุญหนุนนะคะ ดูดูดูค่ะ <laughs> ดูนอน ดูเขานอน ดูค่ะ นอนแบบไม่สนใจอะไรเลยค่ะ เป็นอะไรครับ สงสัยจะเล่นเหนื่อยเหรอลูก เหนื่อยเหรอครับ วิ่งอะค่ะ วิ่งแบบขึ้นปีนขึ้นกำแพงอย่างนี้นะคะ เวลาเราปล่อยออกมาเนาะ ดูดูค่ะ ดูดูท่านอน คือตอนนี้นานมากนะคะ ที่ไปถ่ายคลิปนะคะ ก็ไม่ยอมตื่นเลย ดูสิคะ เพื่อนๆมากวนค่ะ ดูท่านอนค่ะ เอ็นดูจังเลย ท่านอนนะคะ ท่านอน ดูสิคะ พ่อพ่อแม่ FC ดูช่วยหน่อยค่ะ ดูค่ะ ดูบุญส่งของเราสิคะ ไม่ตื่นเลยค่ะ ไม่ตื่นเลยค่ะ เป็นเวลานานมากนะคะ ที่น้อยมองดูอย่างนี้นะคะ นะ อึ๊บ โอ้โห น้อยถ่ายคลิปและทุกตัวนะคะ ก็จะมาตรงที่เราถือกล้องนะใช่ไหมคะ แต่ว่านี่ไงคะ แต่ว่าบุญส่งก็ไม่สนใจเลย ก็นอนอย่างเดียวเลยค่ะ แต่โดยปกติเหมือนวันที่ผ่านมาก็ตื่นอยู่นะคะ แต่วันนี้ดูสิคะ คือนานมากเลยค่ะ ไม่ยอมตื่นเลย ดูค่ะ ดูขา ดูขา โอ้ย น่ารักจังเลย กำลังหล่อเลยค่ะ เพราะว่าได้อาหารที่ดีมีประโยชน์จากคุณตาหมอและคุณยายหมอนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ ที่ท่านเมตตาบ้านสามบุญ ขอให้ท่านและครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ เฮงเฮงรวยรวยตลอดไปค่ะ และทุกๆท่านนะคะ มีความสุขความเจริญทุกท่านค่ะ ดูสิคะ น่ารักไหมคะ บุญส่งครับ ตื่นมาแล้วเหรอลูก ตื่นมาแล้วเพื่อนกวนกวนมากไงคะก็เลยต้องตื่นอย่างเงี้ยค่ะ แต่เป็นเวลาที่เนิ่นนานมากที่นอนแบบ นอนคือเหมือนว่าอยากนอนมาก คือฉันง่วงอะไรประมาณนี้นะคะนี่ไงคะตอนนี้คือตอนนี้เขานอนอยู่นะคะ แต่ว่าน้อยไปพอดีก็เลยตื่นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเพื่อนๆก็ไปกวนเขาอย่างนี้นะคะ เขาหลบออกมานอนที่เปลตรงนี้นะคะ ค่ะจะมีช่วงหนึ่งนะคะ ที่น้อยถ่ายไม่ได้ค่ะ เขาจะขึ้นไปนอนอีกชั้นหนึ่งค่ะ บุญส่งนะคะ เป็นเหมือนว่าบรรยากาศน่านอนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ <laughs> ถึงได้นอน หรือว่ากินอิ่มนอนหลับสบายก็จะประมาณนี้นะคะ กินเยอะๆนะครับ จะได้โตเร็วๆ เห็นไหมเนี่ย ดูสิคะ หล่อมากเลย เอ้ย พี่บุญมีกับบุญอุ้ม ดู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  ก็จะกวนกันอยู่ประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับบ้านสามบุญด้วยนะคะ เสร็จจากลูกๆก็ไปซักผ้าค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ